สิบสอง ล้านนะครับผมอยู่ประเทศไหนทำอะไรอยู่ ตอนนี้ก็ให้เวลาทีมงานในการค้นหานิดนึงนะฮะติดต่อได้ยังไงเดี๋ยวรีบให้ทุกคนทราบกันเลยว่า ใครจะเป็นเศรษฐีงวดนี้ สิบสอง ล้าน สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ผมคุยกับเศรษฐี สิบสอง ล้านอยู่นะฮะเนี่ย
ตกใจเลยอะเชื่อไหมพี่บอกยังไงดีอะคุณแชมป์
<laughs> อ่านี่ฮะพี่อยู่ประเทศอะไรครับตอนนี้
นอร์เวย์ค่ะ
นอร์เวย์เลยใช่ไหมฮะ อันนี้ผมถามนิดนึง พี่ได้เลขนี้มาจากไหนฮะทำไมถึงเล่นเลขนี้นี่
มีสองเคส พี่จำไม่ได้ว่าเคสหนึ่งไปเห็นใน YouTube เด็กจับฉลากมาเออตามหาตัวเด็กนี้ไง
อ๋อ
เลขนี้สองบ้านวินัยไกรบุตรค่ะ พี่ดูใน YouTube เหมือนกัน
อ๋อ
เจ้ากรรมนายเวรคนที่หกอ่ะเขามาบอกว่าเขาเล่นผิดเป็นจ้าเจ็ดห้าศูนย์แต่จริงๆคือเจ็ดห้าเจ็ดพี่ก็เอ้ยแบบต้องลองแล้ว
อืม
พี่อย่าเล่นหนักแหละทุกงวด คุณเห็นไหมล่ะว่าพี่เล่นขนาดไหนนะแสดงว่าพี่ต้องชอบเรื่องนี้แหละแล้วพี่ก็เล่นของคุณคนเดียวด้วยนะ
<laughs> <laughs> โอ้ยขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆ
แล้วก็ถูกหลายครั้งนะ
โอ้ผมขออนุญาตนะ เดี๋ยวเนี่ยตอนนี้ผมกำลังอัดวิดีโอไว้อยู่นะครับพี่แต่ว่าไม่มีเปิดเผยตัวผมจะ
ได้ ได้ทุกอย่างแหละ
ผมจะคุยแค่แค่ตรงนี้ครับ ผมขอแสดงความยินดีกับพี่ด้วย
ค่ะได้
โอ้โชคดีจริงๆ
อุ้ยขอบคุณมากค่ะ
นะฮะขอให้เที่ยวให้สนุกขอให้มีแต่ความสุข
นะ ขอบพระคุณ ขอบพระคุณ ขอบพระคุณเอามีอะไรให้พี่ช่วยไหมล่ะ
ครับ <laughs> ไม่มีหรอกครับผม
อ่าไม่ทำบุญทำทานก็พอ
ได้ถ้าอยากอยากทำบุญเดี๋ยวส่งข่าวกันไปครับพี่
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับอ่ะ